พี่น้องเอ๋ย มามาแล้วครับมาเอาแนวมันไปไว้มาเอาในมันไปหว่าน มาเอาแนวขี้คร้านไปไว้ถ้าตื่นสวย มามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเอส สราวุธคอกงัวฟาร์มครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องกลับมาเบิ่งหนึ่งอีกผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เอส สราวุธคอกงัวฟาร์มนะครับได้เฮ็ดไว้นะครับ คือการปลูกกล้วยหอมนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เอส สราวุธคอกงัวฟาร์มนะครับได้เฮ็ดไว้นะครับนี่ครับ กล้วยหอม นะครับ กล้วยหอมนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับหนึ่งปีนะครับ หนึ่งปีนะครับได้กล้วยมากินนะครับได้กล้วยแล้วนะครับนี่ครับ หนึ่งปีนะครับปลูกไว้ป่าหญ้านี่ครับพี่ น้องให้พี่น้องเบิ่งนะครับมื้อนี้นะครับ ปีหนึ่งปีสองนะครับนี่อีกหนึ่งเครือนะครับที่ห่อไว้นะครับ ห่อกันแมลงนะครับนี่ครับ หนึ่งเครือนะครับ ที่เอส สราวุธคอกงัวฟาร์มนะครับได้เฮ็ดไว้นะครับ ปลูกไว้ให้พี่ให้น้องครับ แบ่งปันหนอนะครับนี่กอกล้วยนะครับนี่หนอกล้วย นะครับ สิถึงเวลาตัดแล้วครับพี่น้องเครือนี้นะครับ นี่ก็กล้วยหอมนะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับกล้วยเอส สราวุธคอกงัวฟาร์มนะครับ เฮ็ดไว้ให้พี่ให้น้องนะครับหนอก็กำลังเกิดนะครับนี่ หน่อกล้วยนะครับกล้วยหอม นะครับ นี่ครับกล้วยหอมนะครับ นี่เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ นี่ก็เป็นกล้วยหอมนะครับกล้วยน้ำว้านะครับที่เฮ็ดไว้นะครับปลูกไว้หนึ่งปี ยังบ่ถึงปีนะครับมาแต่ปลูกเบิ่งเดือนพฤษภานะครับ ยังบ่ถึงปีนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับนี่ก็กล้วยหอมนะครับ หน่อก็กำลังขึ้นนะครับกล้วยหนึ่ง สิเข้าประมาณเกือบ กุมภาก็สิประมาณปีหนึ่งครับกุมภาปีหนึ่งตอนนี้บ่ยังถึงปีนะครับกล้วยป่านี่นะครับ นี่อีก ต้นหนึ่งนะครับคือกล้วยไข่นะครับกล้วยไข่เกษตรนะครับ กล้วยไข่เกษตรนะครับก็กำลังงามนะครับ ยังไม่ถึง หกเดือนนะครับออกเครือแล้วครับพี่น้องนี่อีกเครือหนึ่งครับคือ กล้วยไข่นะครับกล้วยไข่เกษตรนะครับตัวหน่วยใหญ่ๆนั่นนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องให้เบิ่งนะครับว่าเป็นจั่งใดนะครับ บ่ว่าสิเลี้ยงแต่งัวนะครับปลูกกล้วยก็เป็นเด้อพี่น้อง มาเบิ่งนำกันนะครับ อันนี้นะครับกล้วย กล้วยหอมนะครับนี่กำลังปลูกนะครับลองเอาเอาแนวมาจากพี่เพิ่นนะครับขอแนวมาจากพี่เพิ่นนะครับ กล้วยหอมไต้หวันนะครับมันสิเป็นจั่งใดนะครับ เราแต่ปลูกนะครับเราแต่ได้สองอาทิตย์นะครับขึ้นแล้วนะครับ กล้วยหอมสองอาทิตย์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเบิ่งภาพโดยรวมครับภาพโดยรวมนะครับ แปลงกล้วยนะครับ ของเอส สราวุธคอกวัวฟาร์มนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ใครอยากได้แนวกล้วยนะครับหน่อกล้วยนะครับ กล้วยหอมนะครับ ตอนนี้นะครับกำลัง ปลูกนะครับกำลังจะขยายพันธุ์นะครับ กำลัง กล้วยกำลังงามนะครับ ใครอยากได้แนวนะครับใครอยากได้พันธุ์นะครับหน่อกล้วยนะครับกล้วยหอม ทองนะครับ อาจจะเป็นหอมทองปทุมนะครับผมว่า นะครับ เบิ่งแขนผมนะครับแขนผมกับส่วนกับกล้วยนะครับ นะครับแขนผมกับกล้วยนะครับ ถือว่าหน่วยใหญ่อยู่นะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับมื้อนี้คลิปสั้นๆนะครับ คลิปไม่ยาวนะครับมื้อนี้มาเอาหญ้านะครับก็เลยพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งกล้วย ของเอส สราวุธคอกวัวฟาร์มนะครับ ป่ากล้วยนะครับ มีทั้งกล้วยน้ำว้านะครับกล้วยหอมนะครับ กล้วยไข่นะครับหรือว่าจะเป็นกล้วยแหล่นะครับ นี่นะครับกล้วยแหล่นะครับกล้วยแฟนซีเห็นปะ นี่นะครับกล้วยแหล่นะครับเขาจะปลูกนะครับขึ้นครับเพิ่งว่าสิตายครับที่แรก ประมาณสิบ่ยั่งนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับชอบให้กดไลค์ถูกใจให้กดแชร์ให้เอส สราวุธคอกงัวฟาร์มนะครับฝากกดติดติดตามน้ำแน่ครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ไผ เฮ็ดดีสุกอยู่ซอยสู้ยานลื่นมันวะ ไผเฮ็ดผิดให้ซอยเว้าไข่แก่ดอกซอยกันนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับเอส สราวุธคอกวัวฟาร์มนะครับวันนี้มาคลิปสั้นๆนะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับกล้วยหอมนะครับกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่นะครับของเอส สราวุธคอกวัวฟาร์มฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม เอส สราวุธคอกวัวฟาร์มนำนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะครับที่กดติดตามนะครับขอบคุณและสวัสดี ครับผม